สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ Review นะครับแวนการ์ดกับบัดดี้กล่องใหม่มาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นแวนการ์ด V BT 12-1 แล้วก็-2นะครับ จะเป็นชุดท้ายของแวนการ์ดภาค V ที่เป็นชุด BT แล้วเนาะก็เตรียมตัวเข้าภาค D กันแล้ว แล้วก็ Buddyfight หนึ่งกล่องนะครับ ก็จะเป็น Buddyfight New Drive นะครับ NEB 01 นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็น world ใหม่ของ New Drive นั่นเองอย่าง Ancient นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมแยกเป็น 3 คลิปนะครับ Buddyfight จะเจอกันวันอาทิตย์เนาะ6โมงเย็นแล้วก็วันนี้จะเป็นแวนการ์ด2กล่องนะครับ ก็ เรียงกันเหมือนเดิมนะฮะ มา วันนี้เรามาเริ่มที่ขีดหนึ่งก่อน 3 กล่องนี้คุณพ่อต้องขอบคุณคิดแอนคิดที่ส่ง 3 กล่องนี้คุณพ่อ Review ก่อนนั่นเองนะครับ โอเคมา กล่องแรกก็ตามหน้าปกเลยนะฮะ แองเจิลฟีเทอร์ กับ นารุคามิเนาะ ก็จะเป็นชุดเสริมมีการ์ดอย่างละ1ใบการ์ดออกแล้ววันนี้กล่องละ150 บาทนะครับ หลังกล่องก็จะมี รับชมการ์ตูนวิธีสอนเล่นเนาะรูปแบบ รายชื่อการ์ดแล้วก็วิดีโอสอนเล่นเนาะแล้วก็อัปเดตข่าวสารนะครับ ในกล่องจะมี แองเจิล ฟีทเธอร์ 22 นารุ 22 เนาะแล้วก็จะมี ออเดอร์อีก 4 ใบ โอเคมีสุ่มหลังกล่องให้ 1 แบบนะครับ แล้วก็มีฟอยล์หน้ากล่องเป็นแวนควิกเชอร์ร่างใหม่เนาะฟูบรอนโท นารุไอแวนควิกเชอร์เนาะโอ้ยวันนี้ไม่ได้คัตเตอร์ไม่อยู่นะกรรไกรไม่ช่วยเราเลย อึบ แป๊บ โอเคกรรไกรเป็นกรรไกรเด็กไงมันเลยไม่ค่อยคม <laughs> โอเคหลังกล่อง เราลืมนะฮะข้างหลังต้องมี ซีลนะครับจะได้รู้ว่าไม่มีใครแกะของเราไปดูเนาะว่าได้ของหลังกล่องอะไรเนาะ ก็จะมีหลายตัวนะหลังกล่องเป็น ฟอยล์ปั๊มนูน full art นะฮะมาคุณพ่อขอเก็บหลังกล่องไว้ แอบดูที่หลังเหมือนเดิม ไว้ตรงนี้อุ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นโฆษณาโอเค มา เริ่มกันเลยนะครับ ใบแรก อึบวันนี้ อยู่อีกที่หนึ่งนะอยู่อีกบ้านหนึ่งแดดแสงก็เลยแบบเป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะดูดฟอยล์ดูดแสงนะดู เป็นหน้ากล่องนะฮะยังไงดีอ่ะอย่างนี้ละกัน Dragonic Vanquisher Full Bronto นะครับ 12,000 มี Accel Continue Vanguard ตัวมันนับชื่อว่าเป็น Dragonic Vanquisher ด้วยพวก skill ที่บอกว่าขอแวนติดชื่อ Dragonic Vanquisher เฉยๆหรือการเปิดหา Dragonic Vanquisher หรืออะไรพวกนี้ไอเนี่ยจะถือว่าชื่อเดียวกัน อีก skill หนึ่ง auto van เมื่อลงสนาม unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวก10,000นะครับ จนจบ turn ก็ถ้ามีโดดลงมาใหม่ถักทีหลังก็จะไม่ได้บวก เพราะว่ามันจะบวกแค่ตอนที่ตัวนี้ลงมา เดินลงมาปุ๊บเห็นใครอยู่แถวหน้าก็จะบวกเท่านั้น มาทีหลังก็จะไม่ได้บวกเนาะ อีก skill หนึ่งเมื่อการ์ดนี้ถูก bind จากมือใน turn เรา ถ้า Vanguard เราติด Vanquisher ทิ้งมือหนึ่งใบ ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand จาก bind zone Drive ของการ์ดใบนี้จะลดลงหนึ่ง drive แล้วก็ช่วง end phase จะไม่สามารถได้ Imaginary Gift Accel อีก แล้วก็เมื่อจบ turn ride การ์ดเกรด3จาก soul หนึ่งใบในสภาพนอน ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งก็คือเล่นกับยืนฐานเป็น Vanquish จริง ๆ จะยืนเป็นตัวมันก็ได้ แล้วก็ตีหรือกด skill ของใครก็ตามที่ตีแล้วเอามือไปบาย แล้วก็เอามือไปบายเอาตัวเนี้ยไป bind bind เสร็จปุ๊บ ทิ้งมือหนึ่งใบไปเป็น Dragonic Vanquisher Superior Ride ลงมา ได้-1ได้ Accel อีกหนึ่งช่อง จบ turn เอามันเข้า soul แล้วเสร็จแล้ว ride จะเกรด3จากใน soul จะแต่ว่าจะไม่ได้ Accel แล้วเพราะว่ามันเป็นท่ากันสแปมเนาะกันปั๊ม Accel ไงไม่งั้น Accel 3 Accel ในหนึ่ง turn มันก็เกินไปเนาะโอเค ก็จะเป็นของ sup สาย Vanquisher นะครับ แล้วก็ของ sup สาย Eraser หรือถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Descendant เนาะเอ้ย Eraser หรือEraser ถูกแล้ว ภาษาอังกฤษมัน Accelerator อะไรสักอย่างเนาะก็จะเป็นสาย sup สาย Eraser นะครับ เป็น Descendant ที่หลาย ๆ คนรอคอยนะฮะ 12,000 มี Accel Continue เมื่อ ride การ์ดใบนี้ Vanguard ของคุณที่มีติดชื่อ Eraser ในชื่อ การ์ดนี้จะได้รับความสามารถทั้งหมดของการ์ดใบนั้นมา skill ของมัน Active Van rear once per turn Soul Blast 1เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่ง1ใบไปบาย แล้วก็คู่แข่งเลือก rear guard แถวหลัง 1 ตัวย้ายไปที่ช่องแถวหน้าที่ไม่มี rear guard อยู่ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard once per turn เมื่อมันโจมตีไม่ hit blast 1ทิ้งมือ1ลุกเลยได้-1ก็คือ skill Descendant เก่าเลยอะตีไม่ฮิตลุก แล้วก็ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือมันสามารถได้การ์ดที่ถ้ามัน ride ปุ๊บมัน ride ทับ Eraser มันจะได้ skill ของตัวนั้นมาหมายความว่าเกรด2ถ้าเราติด Eraser เยอะ หรือถ้าเราติดเกรด3เป็น Eraser อย่างกันเลตบัสเตอร์มันก็จะได้ skill ของกันเลตมาด้วยนั่นเอง เกรด3ตัวรองเนาะติด Eraser เอาไว้เผื่อสำหรับคนที่ไม่มีของเก่ามั้ง Eraser Thunder Beat Thunder Speed Thunder Speed Thunder Speed เหรอ Dragon 12,000 มี Accel Continue van rear ใน turn เรา ถ้าเคยมีผู้เล่นใดถูกบาย ใน turn นี้บวก10,000ง่ายๆ อีก skill หนึ่ง auto van เมื่อโจมตี blast 1บวกคีก็ไปยืน rear จะเก่งกว่า จินแห่งสายฟ้าคำรามจู่โจม 12,000 ไม่มี Accel auto van rear เมื่อมันโจมตี blast หนึ่ง bind rear ใบอื่นของเราหนึ่งใบจั่วและบวก10,000เปลี่ยนมือ เกรด2นะฮะ อันนี้เป็น Eraser ก็แน่นอนนะมาเล่น Descendant เนาะ Eraser Plasma Cadaplus Dragon 9,000 shield 5,000 Active van rear once per turn blast 1 soul 1เลือก rear แถวหน้าคู่แข่ง1ใบบาย คู่แข่งเลือกแถวหลัง1ใบ ย้ายไปแถวหน้าที่มีอยู่ ถ้าอยู่ช่อง van ได้จั่วด้วยก็ถ้าเนี่ยมันถูกเลยทับด้วย Descendant Descendant จะได้ skill blast 1 soul 1มาด้วยก็ ทำให้ยิงได้2ใบ แล้วก็ถ้าอยู่ในช่อง van ก็ได้จั่วด้วยก็ถือว่าดีนะ อันนี้เป็นของซับ Eraser ของซับ Vanquisher นะฮะ ก็ตัวเก่าจากภาคจีนนั่นแหละ ล็อกคลามดากูล 9,000 shield 5,000 auto rear เมื่อจบการต่อที่นี้โจมตี ถ้า Vanguard เราเป็น Dragonic Vanquisher retire ตัวมันและจั่วหนึ่ง ใบการ์ดจากมือหนึ่งใบ แล้วก็คู่แข่งเลือกแถวหน้าหนึ่งใบไปบายก็เป็นตัวช่วยบายอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็จบ turn ก็ retire จั่วได้ Eraser Sparkless Dragon 9,000 shield 5,000 auto van เมื่อลงสนาม อยู่ในนี้บวก 5,000 จนจบ turn ดูการ์ด top deck 5 ใบ แสดงการ์ดติด Eraser 1ใบ เอาขึ้นมือ ถ้าเอาขึ้นมือทิ้งมือ 1 ใบด้วย อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อมันโจมตี van soul blast 1จั่ว ก็อย่างที่บอกนะเกรด2มันค่อนข้างจะออกแบบมาให้ซับกับ Descendant โดยที่จะมี skill ในช่อง van ค่อนข้างเยอะเนาะ skill แบบ van rear skill แบบเมื่อตี active บ้างอะไรพวกนี้เนาะ Martial Art Dragon 9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1 soul 1เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่ง1ใบไปบาย อีก skill หนึ่ง auto van rear เหมือนกัน เมื่ออยู่ในอื่นโจมตีไม่ hit บวก 5,000 stack ไม่ติด once per turn ก็ เก่งในท้ายเกมเนาะรุมตีได้ Eraser ปืนใหญ่สายฟ้า คอทรง 9,000 shield 5,000 continue van rear ถ้าเรามี Eraser โอบัง ในแถวในตั้งเดียวกันกับ unit นี้บวก 3,000 อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตี ถ้าถูกดู boost ด้วยโอบัง blast หนึ่ง bind rear guard ทั้งหมดในแถวในตั้งเดียวกับมัน แล้วก็จั่วสอง bind rear guard ของเราด้วยในวงเล็บนะฮะ ก็ไปทั้งแผง ไม่ต้องสืบไปหมดทั้งแผง Eraser ไส้สายฟ้าซูไฮซูซูไฮ9,000 shield 5,000 con rear guard เมื่ออยู่นี้อยู่บน Accel บวก 5,000 อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อลงสนามถ้า Vanguard ติด Eraser ทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบบาย แล้วก็จั่วหนึ่ง ก็ดีนะ ก็ให้ดีก็คือทิ้งอะไร ทิ้งอะไรคุ้มสุด ทิ้งฟีนิก <laughs> คุ้มแบบคุ้มคุ้มมาทิ้งฟีนิกเนี่ย อันนี้ซับนะ Vanquisher นะฮะ เซนโบดากูล8,000ชูหมื่น auto van เมื่อลงสนามเปิด top deck 7ใบ แสดง Vanquisher 1ใบแล้วเอาขึ้นมือก็ Vanquisher ไหนก็ได้ อีก skill หนึ่งเมื่อถูกบายจากมือใน turn เรานะครับ สามารถโดดลง rear ก็ เป็น skill พื้นฐานของพวก Vanquisher นะ ถูกบายแล้วก็โดด ถูกบายแล้วก็โดดลงสนามได้ไวโบลัสเตอร์ดากอน8,000ชูหมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามถ้า Vanguard เราเป็นเกรด2หรือสูงกว่า blast 1จั่วก่อน แล้วก็เลือก rear guard แถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบ ย้ายไปแถวแถวหน้าที่ไม่มี unit อยู่ อ๋อ ดีตรงที่ blast 1จั่วได้เนาะ แต่ว่า Vanquish จะคุ้มหรือเปล่าก็ต้องดูทีหนึ่งเนาะ Eraser แขนอสุนิบาตกัสซาน8,000ชูหมื่น auto rear เมื่อ rear guard ผู้เล่นใดก็ได้ถูกบาย เลือก rear guard แถวหลังของตัวเองหนึ่งใบ ย้ายไปแถวหน้าที่ไม่มี unit อยู่ บังคับย้าย เอาไปให้หมด ขอหมดบอร์ด อันนี้โอบงนะมาเล่นตัวกับเกรด2ปืนใหญ่นะฮะ8,000ชูหมื่น continue rear guard ถ้าใน turn เราถ้ามี คอทรงอยู่ในแถวในตั้งเดียวกับมันบวก3,000ก็เท่ากับว่า ทั้งแถวจะบวก6,000อีก skill หนึ่งเมื่อลงสนามถ้ามีคอซองอยู่ในแถวนั้นเดียวกับ unit นี้ได้หงาย dam ฟรีหนึ่ง อันนี้เป็นวานิลา ชิล15,000แต่ว่าตี7,000ไม่ติด Eraser ไม่ติดชื่ออะไรเลย อันนี้เป็น Eraser แห่งการตัดขาดนุสกุ8,000ชิวหมื่น auto van rear เมื่อลงสนามดู top 5แสดงการ์ดหนึ่งใบที่ติด Eraser นำขึ้นมือสับกองแล้ว ถ้านำขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบด้วยก็เปิด 5 หยิบ Eraser ก็จะดีสำหรับคนที่ไม่มีของเก่าอย่างเปิด5หา3อะไรพวกนี้เนาะ ตัวเริ่มใหม่ติด Eraser นะครับ ก็เผื่อใครอยากได้ Eraser ทั้ง deck ก็ติดเข้าไป อันนี้เป็นคริเซนติเนลหรือคีพิทักษ์ คีชิว30,000นะฮะ ใส่ร่วมกับ Draw PG ได้ไม่เกิน 4 ใบนะครับ อันนี้เป็นคริเก่าเนาะ Yellow Gem Carbuncle สมัยก่อนเคยเป็น stand ปัจจุบันกลายเป็น Draw Trigger art ใหม่นะฮะ วิเวียน อันนี้เป็น front เก่า มีแค่ heal กับ draw ที่เป็น art ใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็น heal ใหม่แต่ว่าไม่ติด Eraser ไม่ติดชื่อ นารุคามิก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปก็จะเป็น Angel Feather เป็นอีกหนึ่ง deck ที่บอกได้เลยว่าเก่งมากๆนะฮะ หลายๆคน มองเลยว่าเป็น meta หนึ่งใน meta ของกล่องนี้เลยนะฮะ หาของเก่าน้อยเล่นง่ายเก่ง Black Silver กาวิเอล 12,000 มี protect Continue Vanguard ใน turn เรา ถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของผู้เล่นใดก็ได้ รวมกัน 3 ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ แถวหน้าบวกหมื่น อีก skill Active Vanguard once per turn blast 1 soul 1นำการ์ดจาก damage zone 1ใบขึ้นมือ แล้วก็การถ้านำการ์ดจาก damage zone นำหนึ่งใบจาก damage zone ไปไว้ใต้กอง แล้วก็สร้างความเสียหายใส่เรา2 damage ก็คือ blast 1 soul 1ยก1ใบขึ้นมือ แล้วก็ เก็บ1ใบใต้กองแล้วก็ยิง dam ตัวเอง2ถ้าได้ trigger ก็จะได้ cri ก็ cri พลังจิ้มได้เลย ได้ draw ก็ draw พลัง ได้ heal ก็ heal พลังได้เลยนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเล่นคู่กันกับกาวิเอลนะฮะ ก็จะเป็น Back of Search ฮามิเอล12,000 มี protect auto van rear เมื่อลงสนามถ้า Vanguard ติดชื่อ Black blast 1 call การ์ดจาก damage zone 1ใบลงช่อง rear สร้างความเสียหาย1 damage ให้ Vanguard ของเรา ความเสียหายนี้ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เหมือนกัน เมื่อมันโจมตี counter blast 3จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับ 15,000 กับ1 cri คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่ติดพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้ เมื่อจบการต่อสู้เอาน้องเข้า soul นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในท่าปิดของแองเฟในตอนนี้นั่นเอง มี3 blast ก็คือแบบตีห้าม PG ห้าม cri sentinel ด้วยนะ อีกหนึ่งสายที่จะแยกเป็นของน้องเองเลยก็ได้ หรือจะไปรวมกับกาวิเอลก็ได้ก็จะเป็นโนกิเอลนั่นเองนะฮะ Holy Seraph โนกิเอลเกรด3ยืน12,000 มี protect auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast 1ค้นหาการ์ด1ใบจากกองที่ติดโนกิเอลนำการ์ดใบนั้นเข้า damage zone สับกอง ถ้านำเข้า damage zone จนจบเมื่อจบ turn เอาการ์ดจาก damage zone 1ใบกลับใต้กองจำลอง dam นั่นเอง แต่ว่าจำลอง dam ติดชื่อโนกิเอลอีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อมันโจมตี soul blast 1ถ้า damage zone เรามีการ์ดติดชื่อโนกิเอล3ใบหรือมากกว่า stand rear guard 1ใบ ถ้า damage zone มีโนกิเอล5ใบหรือมากกว่า stand rear guard เรา2ใบแทน ก็แองเฟ5 wave บวกๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโนกิเอลอีกร่างหนึ่งนะ Love Sniper โนกิเอล12,000 มี protect Active Vanguard once per turn blast 1นำ top deck ไปเป็น damage เข้าสู่ damage ไม่ใช่การ damage check นะครับ แค่เอามาแปะใน damage zone เนาะถ้าการ์ดเข้า damage zone และนำการ์ดจาก damage zone 1ใบเด้งขึ้นมือก็สลับมือกันนั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto van เหมือนกัน เมื่อจบการต่อสู้โจมตี soul blast 1ทิ้งมือ1ทิ้งมือ2ใบ ride โนกิเอลจากมือไม่เกิน1ใบในสภาพ stand ได้-1ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็ซับคู่กันเนี่ยสองคนเนี่ยเท่ากับว่าทำให้มี4 wave เป็นอย่างน้อยในการเล่นของแองเฟสายโนกิเอลล้วนๆนะฮะ ตัวรองเนาะ บัสเตอร์เซอร์เจียน แอดฟาเอล 12,000 มี protect auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ counter blast 3 heal การ์ด damage เรา 3 ใบ แล้วก็เลือกการ์ดจาก drop zone เข้า damage zone เข้าในสภาพหงาย อ๋อ ก็แค่เปลี่ยน damage เนาะแต่ว่า blast 3เลยอะ ก็จริงๆ damage zone ไอ blast 3ไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาคือมันใช้ยาก Black Arcules ยาฟคีเอล1เอ้ย9,000 shield 5,000นะครับ auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1อยู่ในนี้บวก 3,000 จนจบ turn นำการ์ด1ใบจาก damage zone ยกขึ้นมือ ถ้าคุณนำการ์ดขึ้นมือสร้างความเสียหาย1 damage ให้ Vanguard ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ใช้ได้ turn ใช้ชื่อละครั้งเท่านั้นก็เหมือนกับตัวเกรด3แล้วก็เหมือนกับพวกเนมานนั่นเองนะครับไม่งั้นมันจะสแปมได้โกงเกินเนาะ อีกตัวนึงที่ทำ rescue check ได้นะครับ หรือการ heal dam แล้วก็ยิง dam เราเหมือนกับ หลาย ๆ ตัวในนี้เนาะก็จะเป็นถ้าแบบยิง damage เราได้ก็คือซับโนกิเอลหรือเอ้ยซับ ไอซิลาคิเอลแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะเน้นเน้นเล่นเอ้ยไม่ใช่ซิลาคิเอลกาวีเอลเพราะว่ามันเน้นเล่น เล่นยิง dam ไง ตัวนี้ออกมาใน My Turn แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเป็น full foil ก็ไปซื้อใน My Turn ได้เนาะ เป็น Black Mapping ซาลาฟิเอล9,000 shield 5,000 Continue rear guard ใน turn เราถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ใน turn นี้บวก 10,000 เป็นตัวช่วยตีแรง 1 ตัว อีก skill นึง auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast 1 heal เรา1ใบ แล้วก็สร้างความเสียหายให้ Vanguard เรา1 damage ก็เหมือนกันใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ อันนี้เป็นโนกิเอลเกรด2เนาะเทพธิดาปืนกลแห่งความรักโนกิเอล9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ blast 1 soul 1หาการ์ดที่ติดโนกิเอลไม่เกิน1ใบนำเข้า damage zone ซับกอง ถ้านำเข้า damage zone 1ใบนำการ์ดที่คว่ำอยู่ใน damage zone 1ใบเด้งขึ้นมือ ความสามารถนี้ใช้ turn ละครั้งนะครับ ก็เหมือนกัน ไม่งั้นมันสแปมได้มันจะโกงอย่างที่บอกนะฮะ นี่เป็นวานิลายืน12,000ไม่มี shield นะครับ Nerd of Whole Heart 9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ blast 1สับการ์ด unit จากมือ1ใบ กับ damage zone 1ใบอ๋อสลับการ์ดจากมือ1ใบแล้วก็ damage zone 1ใบ ถ้าคุณนำการ์ดเกรดศูนย์เข้า damage zone เลือก rear guard คู่แข่งไม่เกิน1ใบ ดีดเข้า damage zone ของเขา ถ้าคุณนำ rear guard คู่แข่งเข้า damage zone คู่แข่งเลือก heal 1ใบ เข้า damage zone ในสภาพหงาย อันนี้เปิด5หา3นะครับ auto van rear เมื่อลงช่อง van rear จากมือ เปิด 5 หยิบเกรด3 1ใบขึ้นมือ ถ้าหยิบทิ้งมือ1ใบนะฮะ อีก skill หนึ่ง continue van rear ใน turn เราถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของใครก็ได้ใน turn นี้บวก 5,000 ไม่ stack เพราะเป็น skill con นะฮะ Gatling Angel 8,000 shield หมื่น auto Vanguard เมื่อลงสนามทิ้งมือ1จั่ว1อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อลงสนามถ้า drop zone เรามี normal unit อยู่ นำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าที่หงายอยู่ใน damage zone 1ใบเข้า soul แล้วก็ normal unit จาก drop zone 1ใบไปไว้ใน damage zone ก็เอาไว้สลับ dam เผื่อให้ กาวิเอลมายกขึ้นมือได้ หรือเก็บเข้า damage เข้าใต้กองใหม่ได้ recycle Black Closer Sophie L auto van เมื่อโจมตีฮิตจั่วหนึ่ง auto rear เมื่อลงสนามถ้า Vanguard ติด black ทิ้งมือหนึ่งใบ นำการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบยกขึ้นมือ ถ้าเอาขึ้นมือยิงหนึ่ง dam ใส่ Vanguard ความสามารถใน turn ละครั้งนะฮะ ก็ยิงหนึ่ง dam ทุกใบที่คุณพ่อบอกก็คือถ้าเช็ค ถ้ามันเป็น trigger ก็จะเกิดผลทั้งหมดนะฮะ จะเป็น cri จะเป็น heal จะเป็น draw ก็เกิดหมด อัดดิสเฟลสแองเจิล8,000 shield หมื่น auto rear เมื่อลงสนาม นำ unit จากบนมือหนึ่งใบเข้า damage zone นำการ์ดที่หงายอยู่ใน damage zone หนึ่งใบยกขึ้นมือ เอา unit หมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาออเดอร์ได้ พวก order quick shield protect เอาเข้าจาก skill นี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันเอาเข้าได้ปุ๊บ มันจะเป็นการ heal ฟรีหนึ่ง dam นั่นเองนะฮะ กัน bug อึบอ่ะติดกัน โอเค แบ็กลีน แบ็กลิชอันดีอัพดีเอล7,000 shield หมื่น continue rear guard ใน turn เราถ้าเคยมีการ์ดใหม่เข้า damage zone ใน turn นี้บวกหมื่นไม่ stack นะฮะ เป็น continue เพราะฉะนั้น ต่อให้เข้า2-3ใบก็จะบวกแค่10,000นะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มใหม่เนาะสายกาวีเอลนะ หัวชมพูมาเอ้ยหัวม่วงมาเชีย อันนี้เป็น เหมือนมันจะเป็นตัวเริ่มก็ได้แหละ แต่ว่าไม่ได้จั่วนะ ก็จะเป็นตัวเกรดศูนย์ของโนกิเอลนะฮะ Continue Damage Zone ใน turn เราถ้า Vanguard เราติดโนกิเอล แถวหน้าบวกหมื่นก็เอามาถ้าจะเล่นโนกิเอลล้วนก็คุณพ่อคิดว่าติดไว้ตลกตลก1-2ใบได้แบบ เอาให้มันเข้า Damage Zone แล้วสอง แถวหน้ามันก็ได้พลังแล้วอะเออ ใช้ง่ายดี อึบแล้วก็มีคริเซนติเนลนะครับ deck แองเฟตอนนี้หลายๆคนก็แนะนำคุณพ่อว่าใส่คริ10ก็โอเคเนาะ คริเก่า คริเก่านะครับ แล้วก็ draw trigger เหมือนกันสมัยก่อนเคยเป็น stand ตอนนี้กลายเป็น draw heal ใหม่นะฮะ แล้วก็ออเดอร์ บอกว่าพลังอันไร้สิ้นสุดที่ใฝ่หานำ normal unit จาก drop หนึ่งใบไปไว้ใต้กอง ถ้าคุณนำเกรด3หรือสูงกว่าเข้ากองจั่วหนึ่งอ๋อวนของ แล้วก็พวกนี้จะเป็น reprint กับ force นะฮะ ก็จะมี reprint เป็นของใช้ค่อนข้างเยอะ เนี่ยถ้าเล่นแวนควิกใบนี้ก็ต้องใช้นะครับแจ็คกี้ช็อตสำคัญมากๆรีโจมาด้วยโคตรสำคัญนะฮะ รีซุยตันซุยตันจะทำให้เล่นกับกัดบัสเตอร์ได้หรือถ้าคุณคิดว่าคุณบายเก่งพอก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ buff ตัวมัน แล้วก็ตัวห้าม PG นะฮะเมื่อ van ตี เก่ง ของใช้ล้วนๆแองเฟ่ ตัวนี้ก็โอเคนะสลับของ เมื่อลงจากมือ โอเคเอาการ์ดจาก damage zone call ลง rear ได้ อันนี้ เอาเข้า soul ได้เพิ่ม soul แล้วก็จิ้ม2ตัวบวกพลังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น promo นะ ใบนี้ดีมากๆเลยนะเป็น promo อะไรคนน่าจะเก็บไว้นะครับก็ auto active rear guard เอาน้องเข้า soul สลับการ์ดบนมือ1ใบกับ damage zone ได้ง่ายๆเลยใส่ได้หลายหลายสายด้วย แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Quick Shield กับ Force นะ ไม่ใช่ Force สิต้องบอกว่า กล่องนี้จริงๆคือให้ Accel กับ Protect เนาะ Force นี้เป็น ใบพิเศษของอุลตร้าแมนเบลเซอร์นะครับ โอเคมาดูสุ่มหลังกล่องกันดีกว่า อึบ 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 เอ้ย เกรด3 แวนควิกเชอร์เหรอ เอเซนเดนไม่ใช่แวนควิกเชอร์ อีสวย ได้เซนเดนนะครับ สวยจริง ก็อย่างที่เห็นนะฮะจะเป็นฟอยล์ปั๊มนูนจะเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ ตัวหนังสือปั๊มนูนนะเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเทค ไม่เห็นมั้ง <laughs> แต่เนี่ยเห็นตัวหนังสือมันจะเป็นปั๊มนูนขึ้นมานะ น่าจะดูยากนะวันนี้แสงคุณพ่อไม่ค่อยดีเนาะ ก็ยังเห็นนะจะเป็นเห็นนะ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 เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็จะเป็นฟอยล์นะครับ full art อย่างหรู ก็การ์ดออกแล้ววันนี้นะครับตามร้านการ์ดทั่วประเทศเลยกล่อง150 บาทอันนี้เห็นนะครับว่าจะมี แบบละ1ใบหมายความว่าซื้อ1กล่องไม่ได้ต้องซื้อ4กล่องก็จะได้ครบ ปุ๊บแน่ๆแล้วใส่แองเฟเล่นได้แล้วแน่ๆแล้ว1สาย แล้วก็ถ้าจะเล่น Descendant ก็เล่นได้ Vanquisher ก็จริงๆถ้า อยากให้หาของเก่ามาแค่ Vanquisher กล่องที่แล้วก็พอแล้ว ส่วน Descendant ก็อยากให้หาแค่กันเล็ตอย่างเดียวเลยพอจบเลย อันจริงๆก็คือต้องมีฟินิกด้วยนะแต่ฟินิกคิดว่าไม่น่าจะหายากเนาะก็ นั่นแหละนะครับ4กล่องแองเฟเล่นได้เลยเล่นได้แบบ 100% แค่ใส่ คลิป12แค่นี้ที่เหลือเล่นได้ตามสบายนะครับก็ ประมาณนี้กับกล่องนี้เดี๋ยวดูกล่องนี้จบขีด2จะตามมาแล้วไปดูขีด2ให้คุณพ่อด้วยนะครับถ้าดู2กล่องคุณพ่อก็จะกอดแน่นๆขอบคุณมากๆนะครับวันนี้คลิปนี้ไปแล้วติดตามขีด2ต่อ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ